เมื่อเราฝึกหายใจได้มีประสิทธิภาพไอขับเสมหะได้แล้วนะคะ ทีนี้ลำดับต่อไปนะคะ ก็สามารถมาฟื้นฟูโดยการออกกำลังแขนพร้อมกับการหายใจ มันจะทำให้ปอดเราขยายตัวได้ดีนะคะ ท่าที่นำมาฝากนี้เขาเรียกว่า chest mobilization นะคะ ก็คือการที่เราขยับแขนร่วมกับการหายใจทำให้ทรวงอกเราขยายได้ดีนะคะ มีมาฝากกัน4ท่านะคะ ลองมาทำตามกันนะคะ ก่อนอื่นหายใจเหมือนเดิมเลยค่ะ หายใจเข้าจมูกนะคะ แล้วเป่าทางปากนะคะ เวลาหายใจท่าแรกนะคะ ให้เอามือมารวมกันที่ตรงข้างหน้านะคะ จังหวะนี้ก็คือหายใจออกนะคะ เมื่อเรายกแขนขึ้นให้เป็นรูปตัว V นะคะ แล้วหายใจเข้านะคะ เงยหน้าด้วยนะคะ หายใจเข้า พอแขนลงเป่าออกนะคะ ก้มศีรษะลงนะคะ กางแขนหายใจเข้าค่ะ พอแขนลงเป่าออกนะคะ ฝึกเหมือนหายใจเลยค่ะ ประมาณ 5-6 รอบนะคะ ให้พักเหนื่อยสักครู่แล้วก็สามารถทำได้เรื่อยๆนะคะ อีกท่านึงนะคะ ยืดด้านข้างนะคะ นี้ยืดด้านข้างก็คือยกแขนนะคะ ฝั่งหนึ่งหายใจเข้า พร้อมเอียงตัวนะคะ แล้วก็จากนั้นเอาแขนลงหายใจออกนะคะ ยกแขนสูดหายใจเข้า แขนลงเป่าออกนะคะ ลองสลับข้างดูนะคะ อีกท่าหนึ่งนะคะ กางแขนหายใจเข้า เอียงตัวด้วยนะคะ แขนลงเป่าออก นะ กางแขนหายใจเข้า พอแขนลงเป่าออก นะคะ 5-6 รอบเหมือนกัน ท่าต่อไป ลองเอามือมาประสานไว้ตรงศีรษะนะคะ พอหายใจออกให้เอาศอกมาชนกันแล้วก้มศีรษะลงนะคะ หายใจเข้าเงยหน้านะคะ กางแขนนะ แขนลงเป่าออก กางแขนหายใจเข้านะคะ โอเค แขนลงเป่าออก และท่าสุดท้ายนะคะ ทำลักษณะมันคล้ายๆท่าวิดน้ำนะคะ เอามือรวมกันที่ขาฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ จากนั้น เอียงตัวนะคะ กางแขนนะคะ หายใจเข้าหันไปฝั่งตรงข้ามนะคะ จากนั้นหายใจออก เอามือมารวมกันที่เดิมนะคะ กางแขนหายใจเข้าค่ะ แขนลงเป่าออกนะคะ กางแขนหายใจเข้านะคะ แขนลงเป่าออก สลับด้านนะคะ กางแขนหายใจเข้า แขนลงเป่าออก กางแขนหายใจเข้า แขนลงปอดออก เป็นยังไงคะท่าที่นำมาฝากไม่ยากเลยใช่ไหมคะลองไปฝึกกันดูนะคะมันจะช่วยทำให้เราถ้าใครยังไม่เป็นก็คืออาจจะทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงนะคะห่างไกลจากโควิด -19 นะคะหรือถ้าใครเป็นแล้วก็คือท่าพวกนี้จะทำให้เรา อาจจะฟื้นฟูหรือว่าฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะคะ ทีนี้เมื่อเราฝึกหายใจฝึกไอฝึกออกกำลังตามที่สอนแล้วเนี่ยถ้าออกได้ดีได้มีประสิทธิภาพได้ดีแล้วเราสามารถที่จะ ในระยะที่เราฟื้นฟูร่างกายเราเนี่ยเราสามารถที่จะออกกำลังกายง่ายๆ เพื่อให้ร่างกายเรา ได้ ฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะคะหัวใจปอดเนี่ยฟื้นตัวได้ดีขึ้นก็คือจะแนะนำว่าให้หาวิธีการออกกำลังกายก็คือที่มันสัมพันธ์กับการหายใจนะคะเลือกการออกกำลังกายง่ายๆนะคะอย่างเช่นพวกโยคะหรือว่าไทเก๊กชี่กงนะคะที่หายใจเข้าพร้อมกับออกกำลังกายแล้วก็หายใจออกนะคะหรือแอโรบิกเบาๆนะคะ หรือ ออกกำลังง่ายๆก็คืออาจจะเดินรอบบ้านได้นะคะ การเดินออกกำลังพวกนี้ก็จะเป็นตัวช่วยทำให้ปอดหัวใจเราได้ใช้งานได้มีประสิทธิภาพมันก็จะฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะคะ ทีนี้หลักการการเดินง่ายๆเดินยังไงให้ได้หายใจด้วยนะคะก็คือเวลาเราเดินก้าวไปเนี่ยเขาเรียกว่า pace breathing exercise ก็คือการฝึกหายใจพร้อมก้าวเดินคล้ายๆการเดินจงกรมนะคะเวลาเราหายใจเข้าเนี่ย จังหวะหายใจเข้า1หายใจออก2ก้าว1ต่อ2นะคะ ลองฝึกดูนะคะ เวลาก้าวแรกให้หายใจเข้า ก้าวที่2ก้าวที่3ให้หายใจออกนะคะ เข้าออกออกนะคะถ้าเราสมมติเดินเก่งแล้วเราอาจจะหายใจเข้า2ออก4ได้ก็คือหายใจเข้าก้าวที่1หายใจเข้าก้าวที่2หายใจออกก้าวที่3 4 5 6นะคะ เข้าเข้าออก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 นะคะ ลองทำดูรับรองว่าก็คือ ร่างกายเราจะค่อยๆฟื้นตัวมาอย่างดีแน่นอนนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เกี่ยวกับการฝึกหายใจการไอแล้วก็การฝึกออกกำลังสำหรับผู้ที่มีปัญหา ติดเชื้อโควิด -19 นะคะหรือโควิด -19 นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะคะแล้วเราจะมี คลิปดีๆแบบนี้มาฝากเรื่อยๆนะคะฝากติดตามศิริกรกายภาพบำบัดด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะศิริกรสวัสดีค่ะ